ที่จังหวัดชลบุรีนะครับปริศนา ถูกคลายเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าชาย ท่านนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วไปหมกอยู่ในป่า
ค่ะ
ที่จังหวัดชลบุรีนะครับคนที่ฆ่าเขาก็คือภรรยาเขานั่นเอง หลังจากที่ตำรวจนะฮะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงในการเค้นสอบอย่างหนักนะฮะ คุณผู้ชมครับกรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมมีคนไปพบศพนายวัชระอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นชาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เป็นรปภ.อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับสภาพนอนหงายอยู่ในป่ากระถิน ริมถนนสายฝั่งขาเข้าสัตหีบนะครับอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนี่แหละครับศพถูกคลุมด้วยกระสอบครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าลักษณะของศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสัก สามถึงสี่ วันละ ต่อมาช่วงค่ำของวันนี้เองนะครับตำรวจสภ.ห้วยใหญ่และชุดสืบสวนจังหวัดชลบุรีร่วมกันสอบปากคำนางรัตติการอายุ สี่สิบหก ปีนะครับเป็นภรรยาของผู้ตาย ใช้เวลา สิบ ชั่วโมงเต็มๆฮะ
ค่ะ
เพราะตำรวจเขารู้อยู่แล้วมีพิรุธอ่ะก็สอบไปเรื่อยๆสอบไปเรื่อยๆจนสุดท้ายครับ
อืม
ทนแรงกดดันไม่ไหวนะฮะภรรยาของนายวัชระ ก็คือนางรัตติการคนนี้ ก็เปิดปากรับแล้วนะครับว่าตนเองนี่แหละเป็นคนฆ่าสามีแล้วไปทิ้งศพหมกอยู่ในป่าแต่ไม่ได้ฆ่าคนเดียวนะ ลูกชายแท้ๆของเธออีกคนนึง
อืม
มาร่วมมือกันฆ่าเธอพูดอย่างนี้ จากการสอบปากคำคุณผู้ชมครับตำรวจก็พบข้อพิรุธหลายอย่างเนื่องจากคำให้การของนางรัตติการเนี่ยไม่สอดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มา ทั้งวันและเวลาและก็สถานที่ของผู้ตายไม่ตรงกับคำให้การสุดท้ายนะครับนางรัตติการก็ยอมรับแหละครับว่าร่วมมือกับลูกชายซึ่งลูกชายคนนี้เป็นลูกชายคนโตนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกชายแท้ๆของเธอ ซึ่งลูกชายคนนี้ นะไม่ได้เป็นลูกของสามีของเธอคนนี้นะ
นายวัชระก็มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยง
เป็นพ่อเลี้ยงครับลูกชายของเธอนี้อายุ สามสิบ แล้วนะฮะ
ค่ะ
เธออายุ สี่สิบหก นั่นหมายความว่าเธอมีลูกชายคนโตคนนี้คนแรกเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เธออายุประมาณสัก สิบห้า สิบหก ละ
ค่ะ
นั่นแหละครับร่วมมือกับลูกชายลงมือก่อเหตุฆ่าสามีตัวเองและไปหมกในป่าแบบนี้ครับ
เธอสารภาพว่าวันนั้นเนี่ยคือวันที่หนึ่งมีนาคมประมาณตีสี่ เธอกับลูกชายขับรถกระบะมารับสามีที่บ้าน สามีบ้านอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะ เขาอ้างบอกว่าจะพาไปเยี่ยมลูกสาว คือตัวเธอกับนายวัชระคุณผู้ชม มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกสาวอายุเจ็ดขวบ เธอบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวจากนั้นจะพาไปทำงานที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดระยองพอออกจากบ้านฉางมาถึงบริเวณโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง แถวนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ เธอกับลูกชายสับตำแหน่งเปลี่ยนรถ สับตำแหน่งการขับรถค่ะ เธอขยับมาเป็นคนขับรถ ส่วนลูกชายนั่งด้านหลัง นั่งด้านหลังสามี หลังจากนั้น ขับรถมาได้สักระยะค่ะลูกชายก็ลงมือก่อเหตุโดยใช้สายยางรัดคอพ่อเลี้ยงจากทางด้านหลังจนเสียชีวิตเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอกับลูกก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกขับรถวนอยู่ในเขตอำเภอบ้านฉางนี่แหละแล้วก็มาบตาพุธขับวนไปจนเช้าเลยแล้วก็ขับรถกลับไปในที่บ้านพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองเพื่อตั้งหลัก ถามว่าเอาแล้วตอนนั้นศพนายวัชระอยู่ไหนบอกก็ไว้ในรถ เอาผ้ามาคลุมให้ศพอยู่ในรถจนกระทั่งช่วงค่ำของหนึ่งมีนาคมขับรถมานำศพนายวัชระมาทิ้งที่นี่พื้นที่จังหวัดชลบุรีคุณผู้ชม
ครับ
หลังจากนั้นแยกย้ายกันไปเธอกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ
ลูกชายก็กลับไปที่จังหวัดจันทบุรี ตำรวจก็พยายามถามสาเหตุนะคะว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้คืออะไร
อืม คืออะไรฮะ
เธอบอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องทรัพย์สินระหว่างเธอกับสามีไม่อยากระบุไม่อยากลงในรายละเอียดเพิ่มเติมเธอว่าแบบนั้น
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วล่าสุดนะคะตำรวจคุมตัวลูกชายของเธอได้เรียบร้อยแล้วชื่อว่านายต้นนะคะ
ครับ
คุมตัวมาสอบสวนที่สภ.ห้วยใหญ่ค่ะซึ่งคดีนี้ศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับทั้งนางรัติการแล้วก็นายต้นฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายซึ่งช่วงที่คุมตัวนักข่าวเนี่ยพยายามจะถามในต้นลูกชายนะไม่ตอบเดินหนีเข้าห้องแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนคุณปุ้ม
อืม
ถ้าเรา นำเสนอข่าวมาตลอดถ้ามีคำว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะฮะ
อืม
ไตร่ตรองไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยการไตร่ตรองไว้ก่อนเตรียมการเพื่อที่จะฆ่าคนแหละ
อืม เตรียมการอืม
นะฮะโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะด้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมครับก็เดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีมารอให้การกับพนักงานสอบสวนพร้อมทั้งเปิดใจกับทีมข่าวนะครับ เขาบอกว่าคิดไม่ผิดตั้งแต่แรกว่านี่แหละเป็นฝีมือของน้องสะใภ้ เพราะตนเองก็เอะใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นในข่าวตอนตำรวจโทรศัพท์มาบอกทำไมน้องสะใภ้ไม่มีอาการตกใจอะไรเลย รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ในโน้ตกระดาษที่เจอในศพของผู้ตาย ยืนยันว่าไม่ใช่ลายมือของน้องชายตัวเองแน่นอน ที่ผ่านมาน้องชายรักลูกและก็เมียคนนี้มากนะครับ นี่พี่สาวบอกนะ
อืม
แล้วบอกด้วยว่าน้องเนี่ยยอมทำงานเหน็ดเหนื่อยได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้ลูกให้เมียหมด แน่นอนพี่สาวบอกไอ้คำว่าเสียใจมากเนี่ยมันคงจะน้อยไปนะ
อืม
ที่จะมาอธิบายความรู้สึกของคนเป็นพี่สาวเธอก็ยืนยันว่าไม่ให้อภัย น้องสะใภ้คนนี้เด็ดขาดและขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปฟังเสียงพี่สาวครับ
ที่เรารู้ข่าว เราเห็นข่าวที่ออกในทีวีเราก็เห็นแล้วว่าลายมือที่เขียนในกระดาษก็ไม่ใช่ของเขา
ครับ
เพราะวัชระเป็นคนที่เขียนหนังสือสวย
อืม
แล้วก็ เขา เขียนไปงั้นเราก็บอกว่าแล้วทำไมต้องเขียนบอกด้วยว่า เขาเนี่ยเป็นเมียนะไม่ได้ลูกนะ กลัวศพไม่มีญาติหรือไงเราไม่ได้เจ็บใจแทนน้องชายแต่เราสงสารเขา สงสารเขา ทำทำทำทั้งชีวิตที่มีอยู่อะทำให้เขาตลอดอะทำให้เขาทั้งหมด แต่เขาเขาเอาแม้กระทั่งชีวิตเนี่ย เขาไม่ได้เอาเงินเอาทองไม่ได้เอาอย่างของมีค่าอย่างเดียว เขาเอาแม้กระทั่งชีวิตเนี่ย
ถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอหน้าเจ๊หมวยตัวพี่แหม่มอยากจะพูดอะไร
จะถามว่าเขาทำแบบนี้ทำไม เพราะเราคงทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
อืมนี่คือพี่สาวของนายวัชระผู้ตาย
ครับ
คือตอนที่ตำรวจไปเจอศพนายวัชระเนี่ยก็คือดูตามตัวว่าเอ๊ะมีเอกสารหลักฐานอะไรบ้าง เอกสารเนี่ยที่บ่งบอกว่าเป็นใครเนี่ยอันนี้ไม่ทราบแต่มีกระดาษแผ่นหนึ่งคุณผู้ชมที่มีการเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ตำรวจเนี่ยก็โทรไปติดต่อตามเบอร์นั้นแหละก็ทราบว่าอ้าวเป็นเบอร์ของเนี่ย
ครับ
ภรรยาของนายวัชระนั่นเองแต่พี่สาวบอกดูข่าวแล้ว
อืม
นี่มันไม่ใช่ลายมือน้องชายฉัน
อืม
มีพิรุธตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะสุดท้ายสารภาพสิ้นเรียบร้อย
ครับ สารภาพละ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ